ทุกคนเคยสงสัยไหม ทำไมตอนปั่นจักรยานเราถึงไม่ล้ม เฉลยคือ เพราะมันมีเวทมนต์ เอ้ย ไม่ใช่ เพราะมันมีโมเมนตัมเชิงมุมต่างหาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูจะพาทุกคนไปสำรวจจักรยานคู่ใจของเรากัน เคยสังเกตไหมคะ ตอนจักรยานจอดนิ่ง ๆ เราต้องใช้ขาตั้งช่วย แต่พอปั่นไปแล้วกลับทรงตัวได้สบายเลย นั่นก็เพราะล้อที่หมุนติ้วๆนี่แหละค่ะ มันสร้างโมเมนตัมเชิงมุม เหมือนมีพลังวิเศษคอยพยุงไม่ให้เราล้มยังไงล่ะ แล้วจุดศูนย์ถ่วงล่ะ เกี่ยวอะไร ก็เกี่ยวสิคะ ลองนึกภาพว่าเราเป็นนักกายกรรมไต่ลวด ถ้าจุดศูนย์ถ่วงของเราไม่อยู่ตรงกลาง เราก็ร่วงตุ๊บเหมือนกันเลยค่ะ ตอนปั่นจักรยานเราต้องรักษาสมดุลของจุดศูนย์ถ่วงให้อยู่เหนือล้อไว้ ถ้าเอนไปข้างหน้าก็ต้องรีบหมุนแฮนด์ไปข้างหน้า ถ้าเอนไปข้างหลังก็อ่ะเกือบล้มแน่ เห็นไหมคะ วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราจริงๆ แค่จักรยานคันเดียวก็มีเรื่องให้เรียนรู้เพียบ ถ้าทุกคนชอบเรื่องสนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า ครูจะพาไปสำรวจโลกวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านี้ ว่าแต่ทุกคนเคยลองปั่นจักรยานปล่อยมือไหมคะ รู้สึกยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์เรื่องนี้ให้เพื่อนๆ ได้รู้ด้วยนะ